สวัสดีค่ะ วันนี้เตยก็ถักนะคะกระเป๋าถุงแกงลายธงชาติของเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยขอเอามาฝากทุกท่านกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีหลาย ๆ ท่านสอบถามเตยแน่เลยว่าถักฐานเท่าไหร่ใช่ไหมคะตัวใบนี้ค่ะ ฐานนะคะจะอยู่ที่ 5 นิ้วนี่ความสูงก็จะอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะคะที่เตยวัด 5 นิ้วแล้วก็สูงค่ะ 8.5 นิ้ว ทีนี้ค่ะถ้าเกิดว่าถักฐาน 9 นิ้วอะค่ะ5 นิ้วอะค่ะ ก็จะนะถักฐานตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 9 แถว พอ 9 แถวปุ๊บแถวที่ 10 ก็หักมุมเป็นสีแดงตรงนี้ขึ้นมานะคะ 2 แถว เท่ากับว่าแถวที่ 10 กับ 11 จะเป็นสีแดง แล้วก็ถักสีขาวต่อมาเลยค่ะ 2 แถว แล้วก็สีน้ำเงิน 4 แถว สีขาว 2 แถว แล้วก็แดงปิด F 2 แถวนะคะ แล้วก็ถัก X เก็บขอบปกติเลย ส่วนหูที่ถือตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 50 โซ่ค่ะ ทั้งหมดใบนี้จะใช้เชือกร่มอยู่ที่จำนวน 200 กรัมค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจแล้วก็สั่งเชือกร่มคละสี ที่เป็นเบอร์ 80 ของทางร้านเตยอะค่ะ ตัวนี้ก็จะสามารถถักได้ 2 ใบ การถักได้ค่ะจากของ EP 120 หรือ EP 139 ถ้าเป็นใบเล็กนะคะ เพราะว่า 2 ใบนั้นอาจจะเป็นวิธีการถักกระเป๋าถุงแกงนะคะ ยังไงก็สามารถนะคะให้กำลังใจนะคะแนวหน้าเราเป็นคนไทยถักลายนี้กันได้นะคะ